อ๋อที่พอเป่าปั๊บมันมันแตกเองเลย
แข็ง มันร้อนแบบมันร้อนอะไรเงี้ย
เฮ้ยนี่ไงแตกแล้ว เย่ ออกแล้วเว้ย เขาว่ากันว่าชน ดูแล้วกัน ถ้าแว่นพี่ไม่พอพี่ไปตัดแว่นใหม่นะ ก็ดูยังไงก็ไม่มีชนนะ ถามเป็นความภาคภูมิใจแบบขิงนิดๆยอดที่เบิกนี่เยอะสุดตั้งแต่เคยมีมาป่ะครับ
นั่นน่ะ
ถ้าถ้าถ้าคันเดียวนะนี่เยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยครับ
ถ้าคันเดียว
ใช่ครับ
เลิกงามยามดี วันที่เท่าไหร่ไม่รู้ดูนาฬิกาแล้วปวดหัว วันนี้ก็ นี่เลย เอารถไปทำสีครับนี่กำลังแพ็คอยู่ไปแล้วไปอูสีแล้วไปมาสเตอร์พีซแล้วแล้วก็วันนั้นถ่ายลงหนังสือไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวรอดูปกในนิตยสาร บี เอ็ม Car Magazine เดี๋ยวเราตามไปติดๆไปดูว่าวันนี้เขาจะทำอะไรได้บ้างหรืออาจจะไม่ทำเดี๋ยวเช็คคิวเขาก่อนว่าเขาจะทำอะไรแล้วก็อัปเดตกันเรื่อยๆจากนี้ไปมันจะเป็นยังไงก็รอลุ้นนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโป่งที่มันเชื่อมติดหรือลอกออกมาแล้วเราเจอ Amazing จริงของแก้วอะไรผุเผอะอะไรตรงไหนแมตช์นี้รู้กันฮะ
ไปไหนครับ
เอารถเอารถสไลด์ไปส่ง
บ๊ายบาย
ต้องทำงานก่อนตรงนี้ร้อนเงินไงขับหลายอย่าง
อ่า
ขับสไลด์ด้วยขับอะไรด้วยเยอะนะช่วงนี้ เจอกันวะเพื่อน
เออ
มาครับถึงอู่แล้ว เอาเร็วดิเจ้านายสั่งอยู่
ครับพี่
ถ่ายเร็วแม่งกองซ้อนกองซ้อนกองซ้อนกันแม่งเรื่อยๆมันเกิดอะไรขึ้นอธิบายผมหน่อย
ครับพี่ อันนี้เหมือนเขาเชื่อมมาเขาติดน็อตข้างในมาพี่พี่ลองเห็นข้างใน
อ่า
มันมีติดน็อตแล้วก็เหมือนเอา
อ๋อ
เรซิน
โป๊ทับน็อตอีก
โป๊ไปเลย
โป๊ทั้งในและนอก
ใช่ครับ
เฮ้ยหนาจริงว่ะ
ใช่
ดูดิ
ก่อนที่เขาจะโป๊เขาเอาเนี่ยใย
เรซินเอาไฟเบอร์อีก
ใยไฟเบอร์แปะแล้วก็เรซินทับแล้วก็โป๊ทับ มันเลยไม่เห็น รถมันเก่าแล้วแต่ยังไม่เห็นรอยร้าวเลยเพราะมันมีมันมี
เออ ไอตัวเลไอตัวไอแผ่นไฟเบอร์ประคอง
ไฟเบอร์ใช่ ใช่ถ้าไม่มีไฟเบอร์มันร้าวหมดแล้วพี่
โอ้โห แต่นี่แต่งเยอะนะเนี่ยพี่ช่าง
ครับผม
คือ งานเนี้ยเราจะต้องลอกไอ้โป๊นี่ออกให้หมดจากไฟเบอร์เลยเหรอจนเหลือชิ้นงานดิบของกันชนเงี้ยเหรอ นี่ไม่เสร็จห้าปีข้างหน้าเหรอไม่หมูนะ
มันมันถ้าเป็นเหล็กก็ลอกง่ายแต่นี่เรียกว่าไฟเบอร์มันจะลอกยาก
แต่วิธีการลอก
ไฟลนให้มันร้อนนะครับ
ไฟร้อนแล้วขูด
ครับผม
ก็เหมือนสีแต่ร้อนไปไม่ได้
มันสีทั่วไป ร้อนไปไม่ได้ไฟเบอร์ไฟเบอร์
ไม่ เสียรูป
ครับเดี๋ยวรูป
ถ้าเหล็กนี่ร้อนได้
ได้ครับ
โอ้นี่ต้องมืออาชีพฟังเสียงดิ ใครเชื่อว่าไฟเบอร์ยังไงกูก็คิดว่าเหล็ก
แต่ข้างในมีบางโคน
นี่
เดิมตัด
อันนี้แม่งแสดงว่าหนามาก เพราะว่ามันทำสีมาตั้งแต่ปี เก้าสี่ และไม่เคย ทำอีกสีอีกเลยก็จะมีแก้แค่ สีนี้ ที่เขา พ่นใหม่แต่ก็คาดว่าแค่อาบน้ำลูบแล้วก็พ่นมันถึงได้แตกพอง
ครับ
อะไรอย่างนี้นะครับ เออเราจะต้องล้อแบบนี้ ที่ข้างนู้น ซึ่งพี่กำลังทำอยู่ นี่ขูดเพื่อหาน็อตอะนะ
หาร่องครับ
หาร่องกันเนี่ยเจอละเจอละ ฝายเหมือนเนี่ยนะ อย่าหาว่าอยากมาท่านผู้ชมเหมือนเราดู TikTok อะแฟรงค์ ขูดหนังส้นตีนอะ
โอ้โห
อ่ะเหมือนป่ะเหมือนป่ะเหมือนป่ะ ผมลุ้นอะไรรู้ป่ะ ลุ้นตรงนี้
อ่า
เหล็กอยู่นี่ใช่ป่ะ
ใช่
ตรงเนี้ยจุดรับน้ำเลย
นั่นแหละกลัวจะผูกหรือเปล่า
ตรงเนี้ย คือแก้มผุผมไม่ซี แก้มเหล็กข้างในผุไม่ซีเพราะมันไม่เห็นอยู่แล้วก็ก็ตัดเหล็กชิ้นใหม่ปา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 ลูบให้มันสวยหน่อยนึง
ครับ
แล้วก็เก็บขอบซุ้มอันนี้ก็เรื่องปกติมาสเตอร์พีซเขาเก็บเนียนอยู่แล้วแต่สิ่งที่กลัวคือกลัวใต้
ครับ ใต้บางโคลน
ใต้โปเออไอตัวคัสซีมันอะเออ
ไอตัวคัสซีหลัก
แต่ก็โอกาสผุก็น้อยว่ะเพราะถ้ามันจะผุตรงนั้นได้จริงๆอ่ะ ไอพวกบ้านนี้ไม่เหลือนะ
ใช่ข้างในไม่เหลือแล้ว
ถูกป่ะใช่ป่ะเพราะ
นี่ยังสวยอยู่เลย
เออเพราะว่ารถคันนี้มันมันมันจอดทิ้งจอดทิ้งก็จริงแต่มันอยู่ในร่มในหลังคาตลอดไง อ๋อมันเห็นรอยร้าวเลยเหมือนที่แชมป์บอกเลยว่ะ มันจะเห็นรอยร้าวขึ้นมาทันทีเลย อ๋อที่พอป่าปั๊บมันมันแตกเองเลย
แข็ง
โอ้มันแตกเป๊ะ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 เลยกับป๊อปคอร์นเลยว่ะ โอ้ย เฮ้ยนี่ไงแตกแล้ว เฮ้ย เยอรมันไม่ได้แดกกูหรอก เนี่ย แล้วทำไมฝั่งนี้มันดูสวยกว่าฝั่งนู้นวะ
เออฝั่งนู้นดูเอาตรงก่อน ก็คือยังไม่รู้ว่ารอยร้าวมันอยู่ตรงไหน
อ๋อ เลยรู้ละ
ใช่พอรู้แล้วก็ นี่เลยปั๊มเลยใช่
สวยเลยนะ ตอนนี้คมกริบเลยนะ
ใช่ ง่ายเลยข้างนี้ง่ายกว่าข้างนู้นข้างนู้น
เออ
ตั้งนาน
โอ้เว้ย ลูกพี่กูโมโหแล้ว ฮะเคาะ ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่ เฮ้ย เย่ ออกแล้วเว้ย เขาว่ากันว่าชน ดูแล้วกัน ถ้าแว่นพี่ไม่พอพี่ไปตัดแว่นใหม่นะ ก็ดูยังไงก็ไม่มีชนนะ ถามพี่ช่างดีกว่า พี่ช่างอยู่กับรถมาเยอะ ชนไหม เออ ดูสิ มีไหม เอาความจริง ชนก็บอกชน ผมไม่ซี มีไหม เออ นี่เอาช่างเลย
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ ไม่มีโดนสักนิด
ครับ
อืม
ช่างคอนะเนี่ย
เดิมๆ
อืม นี่ช่างเคาะนะ อ่านขาดเลยนะคนเนี้ย ไม่มี สุดยอด ออกมาแล้วนะจ๊ะ โอ้โห แต่มันดูชิ้นนี้ดิ โอ้โห แต่ชิ้นงานไฟเบอร์เดิม ก็ไม่ได้บางเหมือนยุคนี้นะ
ใช่
ชิ้นงานไฟเบอร์เดิมๆมันก็หนานะ โป๊มันขนาดนี้เลยเนี่ย นี่คือไฟเบอร์คือแค่นี้ใช่ไหมพี่ นี่ใช่ไหม คือชิ้นเทาๆนี่นะ
เป็นรอยขัดมันอยู่นะ
ชิ้น แต่ขาวๆนี่คือ
ซีโฟครับ
โอ้โห อยู่ที่ศูนย์ บี เอ็ม Millennium นะครับ ที่พระรามสาม ก็มาจ่ายสตังค์ครับ <coughs> ตอนมาเนี่ยหนักอึกเลย ตอนนี้เบาหวิว ก็จ่ายแล้ว เดี๋ยวนี้เขาไป เขาไป นับเงินอยู่ แล้วเดี๋ยวเรามาอธิบายเรื่องอะไรกันว่ากี่วันถึงยังไงแบบไหนนะครับ แล้วก็ การเคลมเป็นยังไง เป็นความรู้สำหรับท่านผู้ชมที่จะมาเบิกอะไร บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ ก็เดี๋ยวรอเรื่องเงินให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะ คุยกันเรื่องเคลม พี่โตสวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ
พี่โตครับ ถามหน่อยนึงวันนี้ผมมาที่ บี เอ็ม Millennium
ครับ
สาขาที่พระรามพระรามสาม
พระรามสามครับผม
วันนี้มาเบิกอะไรเจ้า อี สามหนึ่ง เนี่ย
ครับ
ประเด็นมันคือ ทุกคนอ่ะคนที่เคยเบิกแล้วก็เข้าใจแหละแต่คนที่ไม่เคยเบิกอาจจะงงๆ
ครับ
วันนี้ก็จะเป็นตัวแทนสำหรับคนที่ไม่เคยเบิก
อ่า ขั้นตอนการเบิกของของ
อ่า อืมอืมอืม
บี เอ็มนะครับ ก็คือเราเลขตัวถังมาให้กับทางทางทางผม
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวผมจะเช็คอะไหล่ให้
อืม
ซึ่งปกติขั้นตอนถ้าสมมติว่ามีของในไทยเนี่ยก็ใช้เวลาสั่งประมาณหนึ่งวัน
อืม
แต่ถ้ามีของที่คลังมาเลเซียก็ใช้เวลาประมาณ
อืม อืม อืม
เจ็ดถึงสิบ วัน
อืม
แต่ถ้ามีของที่เยอรมันก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า วัน คลัง คลังย่อยเนี่ยเขาก็จะดึงของจากเยอรมันมาหมด อ่า ถ้าสมมุติว่าที่ไหนไม่มีก็จะเอามาจากเยอรมันมา
อ๋อหมายความว่าคลังใหญ่คือเยอรมัน ทุกคนก็จะสต็อก
ครับผม
แต่ไทยก็จะสั่งของมาสต็อกในรุ่นที่คิดว่าน่าจะขายได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถามเป็นความภาคภูมิใจแบบขิงนิดๆ
นั่นน่ะ
ยอดที่เบิกนี่เยอะสุดตั้งแต่เคยมีมาป่ะครับ
ถ้า ถ้า ถ้าคันเดียวนะนี่เยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยครับผม
ถ้าคันเดียว
ใช่ครับ
อ่า
อะไรทั้งหมดครับที่สั่งไป มันมีกี่ชิ้นจำได้ไหม ผมเองยังจำไม่ได้เลย
ประมาณ สามร้อยแปดสิบ ชิ้น ครับผม
สามร้อยแปดสิบชิ้นแวน
แค่คิดก็ท้อ
สามร้อยแปดสิบชิ้น
ใช่ครับ
โอเค วันนี้เราจ่ายสตังค์ครบมะเต็มเต็มจำนวน
ครับ
ก็ก็ก็ทั่วไปสำหรับการสั่งของต่างประเทศคือ
อืม
ยี่สิบห้า วันคือเร็วสุด
อืม
ใช่ครับ
สามสิบ วันคือปกติ
ครับ
ค่อนข้างเร็วด้วยแต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็
อืมอืม
สี่สิบห้า วัน
อืม
ใช่ ๆ
แต่ถ้าเลทมากกว่านี้เราก็ต้องทางศูนย์ก็จะแจ้งผมมา
ครับ
ว่ามันเกิดพายุมันเกิดนู่นนี่เพราะมาทางเรือ
อา
วันนี้ก็เป็นรถ BMW E สามสิบเอ็ด ที่เบิกอะไหล่ รถส่วนบุคคลที่เบิกอะไหล่แพงที่สุดเท่าที่ บี เอ็ม
ในศูนย์นี้อ่ามีเลย
Millennium ศูนย์พระรามสามมี
ครับ
ชำระเรียบร้อยแล้วนะครับพี่เราไม่มีหนี้ติดค้างนะพี่นะ
ครับผม <chuckles> ครับ
ผมจะเจอพี่อีกทีคือวันที่พี่โทรมา ขอบคุณพี่โตมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ไปกลับ
ตัวเบานะ
กลับเบาเลย
เดินเดินดูลอยๆนะเรา
กลับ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 อ่ะท่านผู้ชมเคยเจอไหม สั่งอะไรธรรมดาเนี่ย สั่งปุ๊บจ่ายตังค์ได้ใบเสร็จถูกป่ะ อันเนี้ยจ่ายปุ๊บต้องรออีกสองชั่วโมงอ่ะ ต้องรอสองชั่วโมงอ่ะใบเสร็จอ่ะ เพราะมันต้อง recheck นะครับ ก็เดี๋ยวหาอะไรรับประทานก่อน แล้วเดี๋ยวก็คงได้ใบเสร็จ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอ่ะ นี่คือรายการที่เยอะที่สุด ในปัตตภีนี้
อืม
ไม่มีเยอะกว่านี้นะพี่แวน
ไม่มี
สถิติถูกทำลายที่มิเลเนียมออโต้พระรามสามอ่ะต่อไป
สถิติเลย อ่า รถคันเดียวนะ
เดี๋ยวเราเดินทางไปดูสภาพรถกันหน่อย
ติด
ว่าอัปเดตไปถึงไหนแล้ว ไปกันเลย เหมือนยูทูบเบอร์อะธรรมดาเขาต้องเอามือแปะกล้องใช่ไหมแต่มือกูถือแก้ว
ไปกันต่อเขาจะพูดอะไร
อีกข้าง อาจจะไม่ใช่มอไซค์อันนี้มือมือเต็ม เอางี้แล้วกัน พร้อมนะ
อ่ะ
ไปกันเลยครับ มานี่อ่าวันเราเห็นภาพนี้ไปแล้วตอนกันชนออก เราเห็นหมดแล้ว อ่า แต่เรามาดูนี่พี่ชาติเขากำลังทำนี่อยู่ มันคือยาไฟเบอร์เหมือนเดิมเหรอ
เขายาปิดแล้วเขาประกบอีกทีหนึ่ง
ก็คือก็จริง ๆ แล้วกันชนเนี้ยมันแยกชิ้น
ป้าย ครับผม
แล้วเขาก็ใส่เข้าไปโป๊ะ
เอาเอา
โป๊ะเสร็จแล้วก็เอาแผ่นไฟเบอร์
ไฟเบอร์บางแล้วก็
ปูฉาบตรงนี้
ทับทับด้านในอีกทีหนึ่ง
ทับอีกทีเพื่อให้ติดข้างบนไปเลย
ให้มันติดกันครับผม
โอ้โห นี่เราก็ถือว่าแยกชิ้น พี่ก็เก่งนะแยกออกมาแล้วไม่เสียหายอะ่ะ ตัวไฟเบอร์มันโอเคถูกไหมพี่
ครับ
มันก็เลยถึงทำอย่างนี้ได้ กันชนออกมาแล้วเราเห็นภาพไปแล้วนะ วันนี้กันชนหลังออกมาแล้วคานเหล็กเดิมข้างหน้าเราดูไปแล้วเนี่ยพี่วันนั้นสวยเอามาดูข้างๆกันที่พี่บอกผม สเกิร์ตข้างเป็นยังไงพี่
ข้างนี้ต้องสกัดตัวนี้ออกให้หมดครับสกัดรอยที่
มันคืออะไรชิ้นเนี้ยมันคืออะไรไอ้ไอ้ไอ้สันเนี้ย
เป็นใน เป็นน้ำเป็นไอ้สีโป๊ไฟเบอร์แล้วก็เป็นไอ้
เป็นไฟเบอร์เป็นเหล็ก
ไฟเบอร์เป็นสีโป๊ไฟเบอร์แล้วเป็นสีโป๊
โอ้โห
ด้านหนึ่ง แล้วเป็นเหล็กตัวตัวข้างในเป็นเหล็กครับ
เขาทำแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อเชื่อมไอ้นี่ติดกับไอ้นี่
เพื่อ ครับเพื่อเพื่อให้ให้ตัวนี้ติดกับตัวนี้แล้วก็เป็น
อ๋อ โป๊นี่ไม่เกี่ยวโป๊คือเก็บเนียนแต่เหล็กนี่คือที่วางไปเพื่อเพื่อเชื่อมกับตัวถัง
เก็บเนี่ย วางตัวถังแล้วก็เอาตัวนี้วางทับอีกทีหนึ่ง
อ๋อเข้าใจ เพราะฉะนั้นต้องสกัดออก
สกัดพวกนี้ออกให้หมดเป็นสันสัน
อ๋อคือไอ้บ่าบ่านี้นะแต่ตรงนี้จุดอับที่เรากลัวกันไม่ผุ
ครับ ไม่ผุ
ซึ่งมันควรจะผุป่ะ
ท่านตัวนี้น้ำไม่ขังไม่ไม่ผุครับเพราะว่า
แล้วตัวสภาพแก้มันผุไหม
ผมผมเห็นมันลอยเป็นสนิมหน่อยหนึ่งครับ
อ่าแต่แต่ก็ไม่ถึงกับกินเนื้ออะไรเยอะ
ครับ
อ่าเดี๋ยววันวันนี้คือพี่ต้องเลาะไอ้นี่
ครับเลาะยาวเลย
ยาวไปถึงนี่ เพื่อเอาชิ้นนี้ออกแต่ยังไม่จบพอเลาะถึงนี่พี่ต้องมานี่ใช่ไหม
ทีนี้ออก ต้อง
พี่ต้องมาสกัดนี่อีก
ต้องต้องเลาะตัวนี้ก่อน
อ๋อเลาะนี่ออก
มันมันเป็นรอยต่ออย่างนี้ครับ
อ๋อมันเป็นชิ้นล่างอยู่แล้วแยกออกมา
ครับผม
ไม่ง่ายนะ
ยากครับ
ไม่ง่ายนะ แล้วนี่ทำคนเดียวนะครับกับไดร้อนหนึ่งตัว อันนี้เขียงเอาไว้ยำนะ เออ
ลอง
เออเออไม่ใช่ยำเหรอ
ลอง ย้ำก็ได้ครับ ย้ำลองครับ
<laughs>
สีโป๊ทั้งนั้นเลยครับ
เนี่ยโป๊ะ
อันนี้
โอ้แม่งโป๊ะเยอะนะ
อันนี้อันนี้เป็นสีโป๊ไฟเบอร์
อ่ะในในในมุมมองช่างอ่ะการโป๊เนี่ย เพราะโป่งมันไม่เข้ารูปหรือว่าเขาโป๊เพื่อแต่งทรงหรือว่าเทคโนโลยีเมื่อสามสิบปีที่แล้วมันต้องทำแบบนี้
ไฟเบอร์มัน มันไม่ได้รูปทรงแบบที่เขาต้องการเขาจะโป๊เสริมเข้าไป
อ่า อ่าผมเดานะผมเดาว่าตัวโป่งก็คงไม่เรียบร้อยนัก
ครับครับ
สัดส่วนสะโพกมันอาจจะไม่โค้งสวย
ครับ
ช่างสมัยนั้นก็เลยต้องเอาโป๊เข้า
ครับ
แล้วสมัยนั้นด้วยด้วยโป๊ในยุคสามสิบปีที่แล้วมันก็ไม่ได้ดีเหมือนโป๊ในยุคปัจจุบันใช่ไหมมันก็เลยต้องทำให้หนาเพราะนี่ดูดิโอ้โหลองก็ไม่รู้กี่ชั้น
สามชั้น
ใช่ไหมแต่เนี่ยคือสีเดิมมันเลยถูกไหม ไม่เคยเก็บสี
ใช่ครับครับ
ใช่ไหมนี่คือสีเดิมมันเลยสีส้มนี่เลย
ครับ ครับ
อ่าซึ่งรถจริงๆเนี่ยมันคือเขียวนะเราไม่ได้พูดถึงเขียวนะนี่คือเขียว นี่คือเหล็กนี่คือตัวถังเลย นี่คือเขียวแต่ว่าส้มเนี่ยมันถูกทำครั้งเดียวนี่เห็นไหมรองพื้นที่แชมป์เคยบอกแล้วก็ส้ม
ครับ
แต่ถ้าเกิดมันเคยทำอาบน้ำมาแล้วมันก็จะเป็นรองพื้นทับข้างบนอีกที
ครับมันจะเป็นขั้นสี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 เรียบ
อ่าเป็นขนมชั้น
ครับ
ใช่ไหมอันนี้ออกมาแล้วอันนี้คือแก้มมัน โคตรหนา มันมันรถคันนี้มันหนักอยู่แล้วนะ
มันเป็นแก้มเหล็กแล้วก็มีไฟเบอร์อีกชั้นหนึ่ง
อันนี้คือ คือแก้มเหล็กธรรมดามันจะเบาแล้วนะตอนนี้มันจะต้องป้องแป้งเบาหวิวเลยนะ
อ่า อ่า
แล้วมันแยกออกจากแก้มเหล็กได้ไหมพี่
ถ้าแยกจะเป็นขั้นตัวนี้ก็เป็นเป็นรอยต่อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูก่อนคือตอนนี้
แค่นี้ครับ
เราไม่สามารถที่จะล้อโป่งออกไปให้เหลือแต่แก้มเหล็กอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหม ตอนทำสีก็ต้องท่านี้เลย ก็คือทำสีบนผิวนี้เหรอ
ครับ เพราะว่าไอ้ตัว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 นี้เป็นเป็นเหล็กที่เขายึดกับตัวถังรถเป็นเหล็กเอาตัวนี้เป็นหลัก
วิธีที่ถูกต้องก็คือ พี่จะต้องลอกให้เหลือเนื้อไฟเบอร์เป็นอย่างนี้โป๊ให้มันบางที่สุดอ่า I see เข้าใจเพราะว่าสุดท้ายยังไงสีเหล็กมันก็ไม่ดัน
อืม
เพราะเหล็กมันไม่ได้มันไม่ได้ติดกับไฟเบอร์อ่าเข้าใจเข้าใจ ตัวถังสวยกิฟสวยเนอะรถตัวถังสวยมากเนอะ
เดิม
เนอะ
เดิมหมดเลย
สวยแบบ สวยแบบไม่น่าจะสวยแบบนี้เพราะรถมันจอดทิ้งอ่ะ
อืม
วันที่สามสำหรับการยกคันนี้มาทำที่อู่ลับของ Masterpiece
อืม
ซึ่งเราเดินไปถ่ายข้างในให้ท่านดูไม่ได้ เพราะเป็นรถของผู้ใหญ่หลายท่านที่เขามาทำแบบนี้แหละครับ แบบนี้แหละ แบบนี้แหละเป็นโปรเจกต์ที่ส่วนตัว
อืม
นะเราก็ถ่ายได้แค่รถเรา ส่วนใครที่เป็นแฟนคลับที่ทักมา บอกว่าพี่ครับบ้านผมอยู่แถวท่าอิฐ ผมเห็นพี่ช่างเนี่ยนั่งทำอยู่คนเดียวเปิดประตูมูลี่ข้างหน้าไว้หน่อยนึง
อ่า
ผมจะเข้ามาได้ไหมมันก็ขอร้องอย่าเข้า
อ่าอ่า
เพราะว่าพี่ช่างเขาไม่รู้เป็นใครเขามีมีดนะฮะเขาแทงเสียเลยเราเราหยอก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 คือคือชะโงกหน้าอู่ได้ไม่ไม่อนุญาตให้เข้ามาข้างในนะอ้าววันนี้เรามาดูคันนี้กัน
<laughs>
ให้ได้รู้กันไป ว่า ถึงไหนแล้วแล้วเดี๋ยวอีกสามวันเรามาอัปเดตอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันจะจบที่นี่คือลอกทั้งคันนะ
อืมลอกเป็นชิ้นหมดเลย
อ่า ลอกไปชิ้นหมดเลยอ่ะรอดูกันครับ ใกล้ไปมั้ง
ก็เมื่อกี้บอกว่าอะไรไม่เมื่อกี้บอกว่าอะไร
ฟันฟัน ถ่ายให้หน่อยใกล้ๆเสียงไม่เข้าไมค์พี่ดินด่าเออ
เพราะ อ่า อ่าแล้วมีไมค์ทำไมไม่ใช้
ไม่ใช้ขี้เกียจอ้าวดู งานวันนี้ครับ รื้อเกียร์ออกมา เรารื้อเกียร์ในรถเราเจอปัญหาแล้วก็คือนี่ เห็นไหม torque ผ้าคลัตช์สนิมขึ้นเห็นไหมกลมๆอ่ะ
อืม
อ่าน้ำเข้าเกียร์นะครับเกียร์เป็นนมเลยดูสีเกียร์เก่าที่ถอยไม่ได้เพราะเพราะมันมีปัญหาเรื่องตรงนี้อะไร overhaul มาถึงแล้วนี่ overhaul เกียร์มาถึงแล้วแต่ว่ามีอะไรบางตัวที่มีปัญหาก็เลยต้องใช้เกียร์ของคันนี้
อืม
มาลื้อผ่าเพื่อเอาอะไรบางส่วนจากอีกเกียร์หนึ่งมานี่คือข้อดีของการซื้อหัวตัดนะครับเราสามารถหยิบยืมอะไรได้ทันที
อืม
นะครับนี่คือการรื้อเกียร์ตรงนี้ยังไม่เสร็จเดี๋ยวจะประกอบรูปร่างเป็นเกียร์แล้วก็จะต้องส่งไป powder coat ไปส่งไปยิงทรายน้ำหรือ whatever แล้วแต่ซึ่งเป็นหน้าที่ของ รองประธานกรรมการบริหาร KatoWorks
อืม
and Street Doc ก็คือคุณบองตะ
อ่า อ่าบองตะ
บองตะทำคลิปแล้วนะครับอยากตอนแรกบอกไม่ทำ
อ่า
ตอนนี้เกิดละ
อ่า
ทำละชุดใหญ่ละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะส่งไม้ต่อไปให้บองตะในการ
ระวังไว้เราอ่ะ
restore เกียร์ powder coat อะไรต่างๆเป็นหน้าที่ของเขาชุบทรงชุบซิงค์นะครับก็ประมาณนี้สำหรับใน part ที่โก้ดูแลเดี๋ยวไปดู part ของตากันต่อ